เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำย้งเท้ากอนนะคะ เป็นอาหารจีนแคะอีกประเภทหนึ่ง เราก็จะมีเต้าหู้ มีหมู มีกุ้งแห้ง น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แป้งข้าวโพด ซึ่งเราไม่มีแป้งเท้ายายม่อม เราก็เลยลองใช้แป้งข้าวโพด มีต้นหอม แล้วก็มีพริกไทย เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะหั่นต้นหอมให้เป็นเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากุ้งแห้งของเรา กุ้งแห้งนะคะ มาหั่นหยาบๆ สับสับหยาบๆ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งขีดนะคะ เราก็หั่นหยาบๆไปนี่นะคะ เราก็จะหั่นให้มันหยาบๆนิดนึง ไม่ต้องไอ้นี่มาก แล้วก็ใส่ถ้วยพักไว้ก่อน จะมาหั่นนี้เต้าหู้กันนะคะ อันนี้เราซื้อที่ฟู้ดแลนด์ เอ้ย ซื้อที่ท็อป พูดผิดขอโทษ มันก็จะมีสองชิ้นอยู่ในห่อหนึ่ง นี่ มันก็จะเป็นสองชิ้นติดกันแบบนี้นะ วิธีทำนี่เราแบะออกมาปุ๊บ หั่นครึ่งเลยจ้า นี่ หั่นเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหมเป็นสามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ปุ๊บ เรากลับด้านมัน แล้วก็มีด ผ่าเข้าไป ค่อยๆนะ ผ่ากลางมันอย่างนี้ ประมาณให้ติดอย่างเงี้ยเห็นปะข้างนี้ก็ประมาณนี้ เออ เพราะว่าเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเราจะหมูสับใส่ลงไปตรงกลางตรงนี้ โอเคทำหมดนี่เลย นี่ เดี๋ยวเราหั่นหมดนี่ แล้วมาดูกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มผสมกันเลยนะคะ เราเอาหมูใส่ลงไปก่อน หมูก็ประมาณห้าร้อยกรัม ใส่กุ้งแห้งลงไป ที่เราหั่นไว้ แล้วก็ใส่หัวหอม เออ ต้นหอม แล้วก็ขยำ ขยำ ขยำให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่แป้ง สองช้อนโต๊ะ เราก็จะใส่แป้งลงไปสองช้อนโต๊ะ หนึ่งโต๊ะ อืม แล้วก็สองโต๊ะอ่ะแล้วก็ขยำให้เข้ากัน บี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  เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วย น้ำมันหอย น้ำมันหอยเราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ โอเค แล้วก็ซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ อืมก็โรยไป เช็ดเช็ดหมูเช็ดเช็ดอ่ะเช็ดเช็ดเช็ด โอเคแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็พริกไทยนิดหน่อย อ่ะ อุ้ย โห ยิ่งกว่านี้หน่อยอ่ะ เยอะไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปยัดไส้ระหว่างกลางเต้าหู้ที่เราผ่าเอาไว้นะคะ นี่นะคะเราก็เอาหมูใส่ไปตรงกลางนะคะแบบนี้ แล้วก็พยายามเอาเนื้อหมูนะคะ บี้ตรงปลายตรงเขาเรียกอะไรตรง ด้านหน้าของเต้าหู้ให้มันเกาะเกาะไว้นะคะเดี๋ยวตอนนึ่งมันจะได้ไม่หลุดนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ไปให้อ้วนๆ นี่เนี่ยมันก็จะแหวกที่เราหั่นไว้แหวกออกมาปั๊บอ่าแล้วก็หมูใส่เข้าไป นั่นแหละ โอเคแล้วเราก็จะทำให้หมดนั่นปึ้ง แล้วเดี๋ยวมาดูตอนนึ่งกันนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ได้ มาส่วนหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปนึ่งกัน เราก็ค่อยๆหยิบวางนะคะ เราก็จะใช้เตานึ่งแบบนี้ เดี๋ยว เรามาดูตอนสุก เราจะใช้เวลาประมาณน่าจะ สิบห้า นาที นี่นะคะ เราใส่ไปทั้งหมดชั้นละหกชิ้น หกชิ้น แล้วเดี๋ยวเราดูตอนนี้ นี่ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องจะสุกแค่ไหน อันนี้ก็กะไฟเอาตามตัวนึ่งเลยนะคะ อันนี้เราใช้เตานึ่งไฟฟ้าเนาะ เราไม่ได้ใช้เตาแก๊ส โอเค เบาไฟไม่ได้ มันตาม <laughs> ดูเวลาเอานะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูตอนสุกกันเลย โห ดูความใกล้จะสุก เอ้ย เออ ใกล้จะสุกของเขานะคะ น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้คือ ย้งเท้ากอน ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ บังเอิญว่าไม่ได้เรียนภาษาจีนมา อันนี้เป็นอาหาร ของจีนแคะหรือชาวฮากกานะคะ เรามาลองหัดทำดูนะคะ เพื่อให้มีเมนูของจีนแคะหลากหลายมากขึ้น เราดูมาจากช่อง YouTube นะคะ แล้วเราก็มาลองทำดู อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเครื่องปรุงบางตัวเรา หาซื้อไม่ได้เราก็เลยเอาเท่าที่เรามีนะคะ แล้วก็เป็นอาหาร ไว้ทานที่บ้านในครอบครัว ใกล้สุกแล้ว เราให้เวลาเขา อีกนิดหนึ่ง เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลองหยิบออกมาสักชิ้นหนึ่งทดสอบดูว่าสุกไหม โอ้ยน้ำร้อนจีเลย ร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวเราเอาชิ้นอ้วนๆเนาะ เอามาชิ้นหนึ่ง ปึ๊บ ว้าย โอ้ยหนีบแรง หมูกระเด็นเลย วืบ อ่า งั้นเราก็ลองหั่นดูนะคะ หมูมันหลุดมาจากเต้าหู้เลยอะ หั่นไปเลย แบบ นี่ โห สุก ถึงข้างในเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรา ชิม มันร้อนอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะลองชิมรสชาตินะคะ เมื่อกี้เราปรุงไปแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมก่อน อุ้ยร้อนจี อืมอืมรสชาติดีอ่ะ แล้วมันก็ได้ กัดโดนกุ้งแห้งด้วยยิ่งอร่อยเลยอ่ะโอ้โหร้อน โอ้ยจะได้เลย อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ อือหือไม่ได้อ่ะ อืมเดี๋ยว เอาเต้าหู้มาด้วย อืมเต้าหู้จะเสียใจ อืมกินพร้อมกับเต้าหู้ยิ่งอร่อยนะ โอเคเลย นี่นะคะ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้ว ย้งเท้ากอน ถ้าออกเสียงผิดขอโทษนะคะ เป็นอาหารของชาวจีนแคะ ฮากกานะคะ ที่เรามาลองทำดู รสชาติดีเยี่ยมมาก เนื้อหมูแบบสุดๆ อร่อยจริงๆ ทำกินที่บ้านง่ายดายมาก ก็ฝากติดตามเจี๊ยบเข้าครัว ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปทำอาหารหน้านะคะ ว่าเราจะมีอาหารอะไรมาทำให้ดูอีก บ๊ายบาย